สนับสนุนโดย Rabbit Park คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 083 879 0411
เอ๋เลยที่แต่นั้นตรงนี้เลย
เนื่องในวันพยาบาลสากล และเพื่อเข้าร่วมกิจ
การเรื่อง
รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาที่ส่งผลต่อสุขภาพ ผู้บริหาร ได้แก่
เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม ที่บริเวณชั้น 2 อาคารศรีสวรินทิรานุสรณ์ 150 ปี โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา สภากาชาดไทย ได้มีการจัดกิจกรรมวันพยาบาลสากล เพื่อร่วมเชิดชูเกียรติวิชาชีพพยาบาล โดยมีนายแพทย์โสภณ นภาธร ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา เป็นประธานในพิธี ซึ่งมีคณะแพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ เข้าร่วมกิจกรรม เนื่องด้วยในวันที่ 12 พฤษภาคมของทุกปี สภาการพยาบาลระหว่างประเทศ ได้กำหนดให้เป็นวันพยาบาลสากล เพื่อเป็นการสดุดีและเชิดชูคุณงามความดีของมิสฟลอเรนซ์ ไนติงเกล ผู้ก่อกำเนิดวิชาชีพพยาบาล และเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์อย่างมาก ให้แก่มวลมนุษย์ รวมถึงมีเจตจำนงให้พยาบาลทั่วโลก รวมพลัง ร่วมมือกันจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แก่สาธารณชน โดยในปี 2565 นี้ สภาการพยาบาลระหว่างประเทศ ได้กำหนดหัวข้อสำหรับวันพยาบาลสากล 2022 ไว้ว่า พลังพยาบาลเพื่อความมั่นคงสุขภาพโลก เพื่อให้ผู้บริหารการพยาบาล พยาบาลระดับปฏิบัติการ และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ได้รวมพลังเพื่อรณรงค์ ป้องกัน และแก้ปัญหาที่ส่งผลต่อสุขภาพ ความเป็นอยู่โดยรวมของประชาชน รวมถึงการสร้างคุณค่าในงานพยาบาล และการสร้างเครือข่ายร่วมกันกับสาขาวิชาชีพอื่น ๆ จนเกิดความเข้มแข็งของระบบสุขภาพ อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ฝ่ายการพยาบาลจึงได้จัดกิจกรรมวันพยาบาลสากลขึ้น โดยมีพิธีการเชิดชูเกียรติวิชาชีพพยาบาล มอบเกียรติบัตร และรางวัลบุคลากรดีเด่น ฝ่ายการพยาบาล และกิจกรรมขอบคุณพยาบาลอีกด้วย
พี่เอ๋เมย์พี่ฤทธิ์อันนั้นตรงนี้เลย
เนื่องในวันวันพยาบาลสากลและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ขอกราบขอบ
ทางฝ่ายการพยาบาลได้รายงานถึง
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090 229 3684
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.